นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันอังคารขึ้น 11 ค่ำเดือน 10 ปีขาน วันนี้เป็นวันอุบาทไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแสดสีเหลืองส้ม สีหมากสุกสีโอรสสีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีเหลืองอ่อนๆสีครีมสีงาช้างสีขาวไข่มุก ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นบุษราคำพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงตอทหารถอธงและนอหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสมเพาและหมอม้า Mindset วันนี้ปราชญ์ตะวันตกกล่าวไว้ว่า ไม่มีผู้ใดฉลาดโดยปราศจากการได้รู้จักกับความโง่เขลามาก่อนขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ